ต้อมนวลเจริญ
ผมยาวอีกแล้วนะเนี่ยทำไมไม่ตัดผมเนี่ยนะ
ผมว่าจะตัดทรงกะลาครอบอยู่นี่
นกกระลาครอบยังไงอิสระตัดให้สิ เบียร์สามขวดสปายสามขวด เอ้าอิสระตัดได้ไหม
เราผมมีแบตเตอรี่อยู่นะ เนี่ยจะตัดทรงทรงกะลาครอบ เจ้า
ไม่โทรหาพี่เดนบอก
อุ้ยโทรไม่ติดสักทีติดแต่ไม่รับ
พี่เด่น
ลองโทรดูอีกทีนี้รับไหม
โทรเลย
อยู่บ้านแกบอกลูกแกทำงาน
ข้อยว่าน่าสิหาเฮ็ดงานแล้วล่ะอ้าย
นี่อดิศรนิวนี่มันนี่แกไม่ออนแล้วตอนนี้เห็นไหมแกไม่อ่านผมสักที
บ้าถ้าเกิดเราเราไม่โทรมันไม่ขึ้นออนได้เนาะถ้าเกิดแกไม่ได้เล่นเนาะ
อืม
ติดไหม
ไม่ติด ไม่ติด
บอกนะแกสิ้นเดือนตอนนี้ไม่มีจ่าย
เป็นไงเจีย ไม่ติดเลยเสียแดน
ทำไมจะได้มันบองนนเนาะสี่ห้าร้อยเนาะว้าวโห
ได้ตั้งแปดเราเจ็ดร้อยไม่เอาอ่ะเช้า
โห
ไม่ไหวเลย
โลภหลาย
โลภหลาย
ไอ้ที่มันเทรดหุ้น
ดี
<laughs> มันเบิดละเบิดฮอดแหวนนั่น
นี่หุ้นเองเท่าไหร่แล้วเองได้หุ้นเท่าไหร่แล้ว
เอ้ย เทรดจนเบิดฮอดแหวนพู้นบ่
หมดทอดแหวนนั่นแหละ
ฮะแหวนก็หมดแล้วบ่เทรดหลายน่ะ
ดู เว้นตัดออกอีกดิตัดออกได้ถอดไม่ได้ ไม่เอาสบู่เอานี่นะมันมีวิธีถอดอยู่เนาะ
นะ
อืม
ลองได้สบู่โอ้ยพี่ผมหมุนจนเนี่ยพี่ดูเลยเป็นแผลเป็นอ่ะ ไม่ใช่
ว่ามันต้องมันมีวิธีของมัน
นรน
ครับ เป็นแผลอ่ะจะเข้าไปลึกเลยนะ แผล